ธรรมะธรรมจักรกึ่งพุทธกาลบทที่ 287 ในเช้าของวันที่ 3 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2566 ณ มหาวิชชาลัยธรรมิกราช ข้าพระพุทธเจ้า ได้กราบนอบน้อมเข้าเฝ้า ต่อองค์พระพุทธบิดา องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ท่านเพื่อเฝ้าฟังธรรม เมื่อข้าพระพุทธเจ้า ได้กราบ นอบน้อมเข้าเฝ้าต่อพระพุทธองค์ท่านแล้ว จึงได้นอบน้อมเฝ้าทูลถาม พระพุทธองค์ท่านไป อย่างนี้ว่า ข้าแต่องค์พระพุทธบิดา องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเจ้าขา วันนี้ลูก จะขอเฝ้าทูลถามพระพุทธองค์อย่างนี้ว่า เมื่อดวงจิตทั้งหลาย ในโลกในจักรวาลวัฏสงสารนั้น เขานั้น ล้วนแล้วแต่เป็นทุกข์ แล้วลูก จะใช้วิธีไหน ที่จะสามารถ ช่วยเหลือพวกเขานำพาพวกเขา ออกจากโลกจากวัฏสงสาร มาได้หรือเจ้าคะ ขอพระพุทธองค์โปรดทรงเมตตา แสดงธรรมนี้ ให้ลูกได้ฟัง ด้วยเถิดพระพุทธเจ้าค่ะ
ดีแล้วละพระพุทธเจ้าน้อยเอ๋ย ถ้าอย่างนั้น ลูกก็จง ลองมองดูเถิดว่า ดวงจิตทั้งหลายเหล่านั้นในวัฏสงสารนั้น พวกเขานั้นเป็นทุกข์ พวกเขานั้น ไม่รู้ตามความเป็นจริง ถูกอำนาจกิเลสตัณหาครอบงำ พวกเขานั้น ไม่มีภูมิคุ้มกัน ก็เลยทำให้พวกเขานั้น จมอยู่เวียนว่ายตายเกิดอยู่ในทะเลทุกข์ มองให้เห็นความเป็นจริง ดังนี้เสียก่อน แล้วก็จงพิจารณาต่อไปอย่างนี้เถิดว่า เมื่อครั้งลูกนั้น ได้กำเนิดก่อเกิดมาแล้ว อยู่ในแดนพระนิพพาน เป็นนกน้อย ที่คอยบินไปมาอยู่เคียงข้างเราตถาคต ได้เห็นเหล่าพระโพธิสัตว์ทั้งหลาย มาเข้าเฝ้าทูลถาม ถึงความทุกข์ถึงเรื่องราวของดวงจิตเหล่านี้ ลูกมีความปรารถนา ที่จะช่วยเหลือพวกเขาจุดช่วยพวกเขา ลูกนั้นจึงออกมา สู่โลกสวรรค์เพื่อที่จะเตรียมการ ในการจุดช่วยดวงจิตทั้งหลาย แต่ลูกนั้นก็ยังคงอยู่ใน สภาวธรรมของการ เรียนรู้ศึกษา เรื่องราวของโลกจักรวาลวัฏสงสาร แล้วก็มาอยู่ที่โลกสวรรค์อยู่ยาวนาน กว่าลูกนั้นจะได้ลงสู่โลก และเมื่อลูกนั้นลงสู่โลก ก็ยังหาตัวตนไม่เจอไม่รู้ว่าตนเป็นใครมาจากไหน ก็ยังต้องมา เผชิญผ่านพ้นเรื่องราวมากมายในโลกมนุษย์ เมื่อลูกนั้นเผชิญเคราะห์กรรมต่างๆในโลกมนุษย์ จนลูกนั้น ผ่านบททดสอบต่างๆแล้ว ลูกก็เลยสามารถที่จะ น้อมธรรมสื่อธรรมได้ สร้างหลักสูตรการปฏิบัติได้ และในขณะที่ลูกนั้นสร้าง หนทางแนวทางอยู่ ลูกนั้น ก็ยังต้องใช้เวลาอีกมาก นานถึง12 ปี ลูกจึงจะสามารถรวบรวมหลักสูตรแนวทาง น้อมธรรมสื่อธรรมรวบรวม สิ่งที่จะเป็นเหตุเป็นปัจจัยในการช่วยเหลือดวงจิตทั้งหลาย มาจนได้ มาจนครบ และวันนี้ลูกก็เดินทางมาไกลแล้ว ถ้าหากจะนึกย้อนไปถึงวันนั้น วันนี้ชีวิตของลูก เดินมาไกลถึงจุดที่ ลูกนั้นมีเครื่องไม้เครื่องมือมีแนวทางมีความรู้มีทุกสิ่งทุกอย่าง ในการที่จะจุดช่วยดวงจิตทั้งหลายแล้ว เส้นทางของลูก ถือว่าดำเนินมาจนไกลจนประสบความสำเร็จแล้ว ในการค้นหาวิธีจุดช่วย ฉะนั้นพระพุทธเจ้าน้อยเอ่ย ต่อไปนี้ก็เป็นเรื่องราวของการจุดช่วย แล้วก็ ลูกก็ย่อมสามารถที่จะมีวิธีแนวทางในการที่จะช่วยเหลือดวงจิตเหล่านี้ ตามรอบตามเหตุตามกระบวนการ แห่งการช่วยเหลือ ลูกจงฟังธรรมทั้ง7ประการนี้ แล้วลูกพิจารณาให้เข้าใจ ลูกก็จะรู้ว่า ลูกจะใช้วิธีไหนในการ จุดช่วยดวงจิตทั้งหลายผู้เป็นทุกข์ในวัฏสงสารนั้น ออกมาจากที่นั่น มาสู่ พระนิพพานมาสู่ นอกวัฏสงสารนี้ ธรรมในประการที่หนึ่ง ลูกนั้น ก็ได้น้อมธรรมลงสู่โลก จนครบหมวดหมู่ ครบทุกบททุกตอน ที่เป็นเหตุเป็นปัจจัย เป็นเหตุเป็นผลที่สำคัญ ที่จะชี้ทางบอกทางแก่จิตผู้ตั้งใจประพฤติปฏิบัติตาม เขาได้อาศัยเพื่อพ้นทุกข์แล้ว ธรรม 3,000 ตอน ได้ถูกเรียบเรียงรวบรวมเป็นหมวดหมู่ ธรรม 3,000 ตอน มีทุกคำตอบในทุกคำถามบนเส้นทางแห่งความพ้นทุกข์ ดวงจิตทั้งหลายเหล่านั้น เขาย่อมมีธรรมเหล่านี้เป็นที่พึ่ง ลูกนั้น เพียงแค่ชี้ทางบอกทางแนะแนวทาง เขานั้นไปปฏิบัติตามเส้นทาง แห่งธรรมเหล่านั้น เขาก็จะสามารถที่จะพ้นทุกข์ได้ ฉะนั้นสิ่งที่ลูกนั้นจะนำมาช่วยเหลือพวกเขาก็คือ ธรรมกึ่งพุทธกาลที่ลูกน้อมลงสู่โลกอย่างไรเรา บุคคลทั้งหลาย ถ้าหากว่าเขานั้นมีความตั้งใจจริง ตั้งใจดีที่จะพาตนให้หลุดพ้น เขาย่อมสามารถ ที่จะขวนขวายโดยน้อมธรรมเหล่านี้ไปประพฤติปฏิบัติไปฝึกฝนตน เขาย่อมสามารถ ที่จะรู้และเข้าใจตอบปัญหาทุกอย่างให้แก่เขา จนเขาสำเร็จบรรลุได้ลูก เพราะธรรมเหล่านี้เป็นรากฐานแห่งธรรม เป็นแก่นแท้แห่งธรรม เป็นการชี้ทางไปสู่พระนิพพานโดยตรงไม่มีผิดเพี้ยนบิดเบียนไปทางอื่น ฉะนั้นลูกเอ๋ย ธรรมกึ่งพุทธกาลนี่แหละลูก จะเป็น เครื่องมือที่จะจุดช่วยดวงจิตทั้งหลาย จะเป็นแผนที่การบอกทางแก่จิตทั้งหลาย จะเป็น สิ่งที่ทำให้จิตทั้งหลายมีสติมีปัญญามีความรู้แจ้งตามความเป็นจริง และจิตเหล่านั้นที่ปฏิบัติตาม เขาก็จะพ้นทุกข์ได้ลูก ต่อไปทำในประการที่สอง ลูกนั้นก็ได้รวบรวมหลักสูตร ที่เป็นหลักสูตรค้นหาตัวตนเป็นหนทางที่จะจุดช่วยดวงจิตทั้งหลาย โดยมีทั้งหมด5ขั้นตอน คือการที่เขาทั้งหลายได้เรียนรู้เรื่องของศีล ได้รับการไขรหัสชีวิต ได้รับการสวดฟอกจิต และได้เรียนรู้เรื่องสมาธิ และได้เรียนรู้เรื่องของการเติมปัญญาสอบปัญญา และก็สอนใน3ระดับ ระดับที่หนึ่งคือศึกษาร่วมกัน ปฏิบัติร่วมกัน ระดับที่สองก็คือสามารถปฏิบัติได้ด้วยตนเอง ระดับที่สามก็คือทั้งปฏิบัติเองได้และรวมได้ อยู่กับสิ่งกระทบแบบเหนือกระทบ ไม่ติดในการบำเพ็ญปฏิบัติที่แยกตัวอยู่เพียงคนเดียว เรียกว่าไม่ติดในองค์ภาวนา ในการปฏิบัติ แล้วก็สามารถที่จะออกมา รับกระทบกับสิ่งกระทบต่างๆทั้งหลายอย่างผู้รู้ตื่นดำเนินไปอย่างรู้ตื่น ลูกนั้นมีหลักสูตรค้นหาตัวตน5ขั้นตอน3ลำดับนี้ ให้ทุกคนได้เข้าสู่กระบวนการ แห่งการปฏิบัติด้วยหลักสูตรเหล่านี้ ซึ่งลูกนั้น ก็ได้ทำไว้ให้เป็นอย่างดีแล้ว ดวงจิตทั้งหลาย เขาย่อมจะสามารถที่จะอาศัยธรรมเหล่านี้ ในการนำพาตน เข้าสู่กระบวนการแห่งการฝึกจิต ในหลักสูตรค้นหาตัวตนเป็นขั้นเป็นตอนไป ฉะนั้นลูกทั้งหลายเอ๋ย ย่อมเป็นเหตุเป็นปัจจัย ที่จะช่วยเหลือดวงจิตทั้งหลาย ได้ลูก ในหลักสูตรค้นหาตัวตนนี้ ไม่มีสิ่งใด ที่จะดีไปกว่านี้ล้ำค่าไปกว่านี้แล้วลูกเอ๋ย ต่อไปทำในประการที่สาม ลูกนั้นจงพิจารณาอย่างนี้เถิดพระพุทธเจ้าน้อย ลูกได้กำเนิดก่อเกิด และลงสู่โลกค้นหาตัวตนฝึกตนจน ถึงการบรรลุสำเร็จเป็น องค์พระพุทธเจ้าน้อยหรือตรัสรู้ธรรมเป็นองค์พระพุทธเจ้าน้อย ลูกนั้นย่อมมีความรู้ตื่นรู้แจ้ง มีปัญญาอันแจ่มแจ้งด้วยธรรม มีองค์ความรู้ที่รอบรู้ทุกอย่าง ลูกนั้น มีความสามารถพิเศษอีกหลายประการ เกิดมีทศพลญาณอยู่ในดวงจิตของตน ย่อมเป็นเหตุเป็นปัจจัย ที่ลูกจะใช้องค์ความรู้เหล่านั้น ในการช่วยเหลือดวงจิตต่างๆทั้งหลาย และจะช่วยพวกเขาได้มาก รวมถึง พระโพธิสัตว์ ผู้มารองรับ การเผยแผ่ประกาศธรรมทั้งสองพระองค์ ก็ย่อมสามารถ ที่จะรองรับ พุทธกิจต่างๆในโลกมนุษย์เช่น พระศรีอริยเมตไตรผู้เป็นพระโพธิสัตว์ใหญ่ ผู้จะตรัสรู้ในอนาคตอันใกล้นี้ และพระแม่โพธิสัตว์กวนอิม ผู้ถือบัญชีกรรมลงสู่โลก เพื่อที่จะมา ชำระวิบากกรรมชี้ทางบอกทางแก่จิตทั้งหลาย ท่านทั้งสองผู้รองรับลูกลงสู่โลก ก็สามารถที่จะ มีองค์ความรู้ มีความสามารถมากมายที่จะรองรับพุทธกิจทุกอย่าง แล้วก็ทำให้ลูกนั้นสามารถ ที่จะจุดช่วยดวงจิตทั้งหลายเหล่านี้ได้อย่างง่ายดาย ขอเพียงแค่จิตดวงนั้น เขานั้น มีความตั้งใจความปรารถนา ที่จะให้จุดช่วยอย่างแท้จริงเท่านั้น ต่อไปทำในประการที่สี่ ลูกจงพิจารณาอย่างนี้เถิดว่า ในหลายปีที่ผ่านมานี้ ก็มีกลุ่มดวงจิตที่เข้ามาบำเพ็ญปฏิบัติและดำเนินตาม เส้นทางแห่งธรรมกึ่งพุทธกาล จนจิตทั้งหลายเหล่านั้น เข้าถึงสำเร็จบรรลุธรรม ในระดับพระอริยเจ้าตั้งแต่พระโสดาบันขึ้นมา มีอยู่หลายดวงจิต มีอยู่หลายคน และเขาทั้งหลายนั้น ก็ได้รับการฝึกฝนมาอย่างดี เขาจะสามารถ เป็นผู้รองรับงานขับเคลื่อนงานเป็นบุคลากร ผู้ที่จะมาช่วยกัน ในการเผยแผ่ประกาศธรรมในการรองรับ กิจการงานพุทธกิจทุกอย่าง ที่จะช่วยดวงจิตทั้งหลายให้พ้นจากความทุกข์ ทุกอย่างย่อมจะดำเนินหมุนรอบต่อไปได้ลูก ต่อไปทำในประการที่ห้า ลูกจงพิจารณาให้เห็นตามความเป็นจริงอย่างนี้เถิดว่า ลูกนั้น ทำในสิ่งที่เป็นเหตุเปิดให้ดวงจิตทั้งหลาย ได้โอกาสเข้ามา โดยการที่เปิดสภาวธรรมไขรหัสกรรม ชี้ทางแนะนำ หนทางการดำเนินชีวิตแก่ดวงจิตทั้งหลาย แล้วก็ทำให้จิตทั้งหลายนั้น ได้มีโอกาสเข้ามารู้จัก กับสายธรรมรู้จักกับ หลวงแม่กฤชพรครูบาอาจารย์ในสายธรรมรู้จักหลักสูตรและ หนทางการปฏิบัติ เป็นเหตุเป็นปัจจัย ให้ลูกนั้นต้องเปิดโอกาสให้จิตทั้งหลายหลั่งไหลกันเข้ามา ด้วยการทำรายการ ตามหาคนเป็นทุกข์ รายการไขรหัสกรรมที่ลูกนั้นได้ทำมา ย่อมจะเป็นเหตุเป็นปัจจัย เปิดประตูให้กว้างขึ้น และจะกว้างยิ่งยิ่งขึ้นไป ทีนี้ก็จะเป็นโอกาส ที่จะได้ดึงดวงจิตเข้ามาสู่กระแสธรรมกึ่งพุทธกาล เข้ามาสู่หนทางแห่งความพ้นทุกข์ และดวงจิตทั้งหลายก็จะหลั่งไหลกันเข้ามา ต่อไปทำในประการที่6เมื่อดวงจิตทั้งหลายหลั่งไหลกันเข้ามาแล้ว ลูกก็ค่อยมาคัดเอาว่ากลุ่มไหนอยู่ที่ตรงไหน กลุ่มหนึ่งเขาก็แค่ปรารถนาเข้ามาเพื่อ รู้เรื่องราวในชีวิตในระดับหนึ่ง แต่อีกกลุ่มหนึ่งเขาจะเข้ามา เพื่อที่จะได้ฟังธรรมได้ประพฤติปฏิบัติตาม อีกกลุ่มหนึ่งเขาจะเข้ามา เพื่อเปิดบารมีเปิด สิ่งที่เขานั้นได้รู้ได้เห็นต่อยอดความดีให้กับพวกเขา ดวงจิตทั้งหลาย ย่อมจะแบ่งออกมาเป็น3กลุ่มเช่นนี้ แล้วลูกก็จะสามารถ ที่จะคัดได้ว่ากลุ่มดวงจิต ที่เขานั้นตั้งใจปฏิบัติตั้งใจที่จะต่อยอด ความรู้ของตนให้เจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป กลุ่มดวงจิตเหล่านี้สามารถ ที่จะต่อยอดการปฏิบัติต่อยอดธรรมแก่พวกเขาได้ ต่อไปทำในประการที่7ลูกนั้น ก็จงสอนและแนะนำแนวทางการปฏิบัติ ให้กับดวงจิตแต่ละกลุ่มแต่ละระดับว่า ดวงจิตทั้งหลายเหล่านั้นพอจะทำอะไรได้บ้าง แล้วก็ฝึกฝนพวกเขาไป เมื่อถึงเวลาเขาก็จะพัฒนาเป็นขั้นๆไป จนถึงความพ้นทุกข์ ฉะนั้นบัดนี้นั้น กระบวนการคัดกรองดวงจิตได้เปิดออกด้วยการที่ลูกนั้น เปิดโอกาสให้ดวงจิตทั้งหลายได้เข้ามามากขึ้น ด้วยการทำรายการต่างๆในการทำให้พวกเขาได้มาถามปัญหาคาใจ ปัญหาธรรมปัญหาชีวิตต่างๆตามหาคนเป็นทุกข์ แล้วก็ เมื่อเข้ามาแล้วก็จะถูกคัดกรองโดยสภาวธรรมของพวกเขาเอง จนเหลือกลุ่มดวงจิตที่ปรารถนาฟังธรรมปฏิบัติต่อยอดความดี และลูกก็จง ใช้หลักสูตรค้นหาตัวตนใช้ ธรรมะธรรมจักรกึ่งพุทธกาลที่ลูกน้อมลงสู่โลก ใช้ความสามารถต่างๆที่ลูกนั้นมี แล้วก็ใช้บุคลากรที่ได้สร้าง เอาไว้ถึงพร้อมแล้ว ใช้สิ่งเหล่านี้ละลูก ช่วยดวงจิตทั้งหลายเหล่านั้นให้เขานั้นสามารถ ที่จะเข้าสู่การ ฝึกฝนจิตให้เลื่อนระดับเป็นขั้นๆจนขึ้นสู่ระดับของ พระโสดาบันพระสกิทาคามีพระอนาคามีและพระอรหันต์ และกระบวนการก็จะเข้มแข็งขึ้น เติบโตขึ้นไปเรื่อยๆผู้คนและดวงจิตก็จะหลั่งไหลเข้ามาสู่การฉุดช่วย แล้วก็จะเติบโตไปเรื่อยๆอย่างนี้ เช่นนี้ลาพระพุทธเจ้าน้อย นี่คือวิธีในการช่วยเหลือดวงจิตในวัฏสงสาร ซึ่งลูกนั้น ก็เตรียมพร้อมแล้วที่จะฉุดช่วยดวงจิตทั้งหลายและกำลังทำเหตุ ที่จะเป็นเหตุในการเปิดให้จิตทั้งหลายหลั่งไหลเข้ามา เพื่อคัดกรองจิตเหล่านั้นและจะได้ จัดสรรการชี้ทางบอกทาง แก่พวกเขาให้พวกเขาได้เดินตาม จนกว่าเขานั้นจะบรรลุสำเร็จ เป็นขั้นๆไป เช่นนี้ล่ะลูกเอ๋ย ดีแล้วล่ะลูก ลูกทำหน้าที่ของตนเป็นขั้นๆมา จนถึงจุดตรงนี้ จนกระบวนการแห่งการฉุดช่วยดวงจิต สมบูรณ์ขึ้นทุกวันแล้ว เหลือเพียงแต่ขยายให้เติบโตให้มากขึ้น และจะได้ช่วยเหลือดวงจิตมากยิ่งยิ่งขึ้นไปเท่านั้น ลูกพอจะเข้าใจอย่างนี้ บ้างแล้วหรืออย่างเรา จงกล่าวธรรมนั้นมาเถิดลูกเอ๋ย
สาธุพระพุทธเจ้าค่ะ กราบขอบพระคุณในความเมตตา ของพระพุทธองค์นะเจ้าค่ะ ลูกเมื่อได้สดับฟังธรรมนี้แล้ว ก็พอจะเข้าใจแล้วพระพุทธเจ้าค่ะ ว่าเมื่อครั้งอดีต ยาวนานมา 2,000 กว่าปี ลูกนั้นได้กำเนิดก่อเกิด เตรียมแผนงานที่จะไปช่วยดวงจิตต่างๆทั้งหลาย แต่ยังไม่เห็นเค้าโครง ลู่ทางของการฉุดช่วยเลย แต่วันนี้ลูกก็ได้น้อมธรรมลงสู่โลกได้มากถึง 3,000 ตอน ลูกก็ได้รวบรวมหลักสูตรค้นหาตัวตน มาจนครบ ได้ฝึกจนมีความรู้ตื่น ฝึกจนสามารถที่จะฉุดช่วยดวงจิตทั้งหลายด้วยความสามารถต่างๆ และยังมีพระโพธิสัตว์ใหญ่ทั้งสองพระองค์ที่ช่วยรองรับพุทธกิจของลูก รวมถึงมีดวงจิตกลุ่มที่เขานั้น ก็ได้เข้ามารองรับฝึกฝนในช่วงเริ่มต้นนี้ จนทุกคนบุคลากรก็ถึงพร้อมในการที่จะฉุดช่วย ฉะนั้นก็เลยเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้หลวงแม่กชพรได้ประกาศออกไปตามหาคนเป็นทุกข์ แล้วก็ทุกๆคนได้มาทำคลิปวิดีโอต่างๆ ในการเผยแผ่ธรรมเช่นหลวงพ่อพระอาจารย์และทีมคณะพระคุณเจ้า ต่างก็ได้มาทำในสิ่งที่เปิดโอกาสให้ดวงจิตต่างๆทั้งหลายเข้ามารู้เข้ามาเห็น เข้ามาสู่การคัดกรองดวงจิต และดวงจิตทั้งหลาย เขานั้นก็จะได้เข้ามาสู่เส้นทางแห่งการเรียนรู้ ในที่สุดเขาก็จะฝึกฝน จนใครที่ปรารถนาที่จะได้ความดี เขาก็จะสามารถประสบความสำเร็จตามลำดับที่เขาขวนขวายได้ แต่กระบวนการแห่งการจะช่วยดวงจิต ก็จะขยายเติบโตยิ่งยิ่งขึ้นไป แล้วก็จะเข้มแข็งขึ้นตามรอบตามกาลเวลา ลูกพอจะเข้าใจเช่นนี้อย่างนี้แล้วพระพุทธเจ้าค่ะ กราบขอบพระคุณในความเมตตาของพระพุทธองค์นะเจ้าค่ะ วันนี้ลูกต้องกราบขอลาก่อน ไว้ลูกจะมาเฝ้าฟังธรรมใหม่ พระพุทธเจ้าค่ะ สาธุ